บาฮ่าเป็นชื่อของทะเลทรายในเม็กซิโกค่ะ เรียกได้ว่าเป็นทะเลทรายที่สวยที่สุดในโลกเรียกได้ว่าระบบของคันนี้จะปรับไปตามฝีเท้าของผู้ขับขี่เลยค่ะ Ford Ranger Raptor X นะคะ ถูกออกแบบและจัดเรียงมาโดยการคิดคำนวณมาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เปิดฝาท้าย Power Roller Shutter ได้จากรีโมทเลยนะคะ โหมดในการขับขี่ของเขานะคะ มีกันด้วยกัน 6 โหมดกันเลยทีเดียวค่ะ ท่อไทเทเนียมนะคะของ JTC นั่นเองค่ะ เวลาจอดถอยหลังหรือว่าเข้าซองก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ สะดวกสบายมากๆเลย สวัสดีค่ะแพรฟอร์ดพรีเมียมค่ะสำหรับ EP นี้พิเศษมากๆเลยนะคะ น้องแพรนำรถยนต์กระบะนะคะ ที่ดีที่สุดของกระบะทั้งหมดมาฝากกันค่ะ เป็นใครไปไม่ได้นอกจาก Ford Ranger Raptor X คันนี้ค่ะ แพรอยู่กับ Ford Ranger Raptor X นะคะ วันนี้นำสีน้ำเงินมาฝากกันค่ะ สีน้ำเงินชื่อภาษาอังกฤษนะคะ ทางการเรียกว่า Performance Blue นั่นเองค่ะ วันนี้นำมาฝากกันนะคะ ในมูลค่ารวมทั้งหมด 1,739,000 บาทเท่านั้นนะคะ น้องแพรค่ะจะมาแยกรายละเอียดนะคะว่า King of Pickup มีอะไรบ้าง แล้วก็จุดเด่นของเจ้า Ford Ranger Raptor X คันนี้มีฟังก์ชันในการใช้งานอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเริ่มกันที่เครื่องยนต์กันก่อนเลยนะคะสำหรับเครื่องยนต์ของ Ford Ranger Raptor X นะคะเป็นเครื่องยนต์ Bi-Turbo 2.0 ลิตรนะคะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะ เครื่องยนต์ Bi-Turbo จะมีเทอร์โบอยู่ 2 ลูกนั่นเองค่ะ ลูกหนึ่งนะคะจะให้รอบความแรงดันนะคะ ที่แรงดันต่ำนั่นเองค่ะ และก็อีกลูกหนึ่งค่ะเป็นที่แรงดันสูงนั่นเองค่ะทำให้การขับขี่ปรับไปตามสภาพการขับขี่ของผู้ขับขี่เลยนะคะ ไม่ว่าผู้ขับขี่ค่ะ จะเป็นคนขับขี่แบบช้าๆ slow life นะคะ หรือว่าชอบแบบ ขับรถเร็วๆนะคะ ขับแบบสปอร์ตอะไรแบบนี้นะคะ เรียกได้ว่าระบบของคันนี้จะปรับไปตามฝีเท้าของผู้ขับขี่เลยค่ะ น้องแพรวแชร์หนึ่งเรื่องนะคะสำหรับการขับขี่ของ Ford Ranger Raptor X นะคะ ส่วนตัวแพรวขับมาแล้วนะคะ เรียกได้ว่าไม่เหนื่อยเหมือนการขับกระบะเลยค่ะ การขับรถยนต์นะคะคันนี้ค่ะกะระยะง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วก็ไม่เหนื่อยด้วย เพราะว่าพวงมาลัยของเราเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะล้อแล้วก็ภายในห้องโดยสารค่ะทำงานตอบสนองไปด้วยกันนะคะทำให้แพรวขับขี่ง่ายมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นทั้ง on road แล้วก็ off road นะคะ น้องแพรวขับขี่ได้อย่างสะดวกสบายไม่เหมือนการขับกระบะเลยนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่อยากจะแชร์ประสบการณ์นะคะ นั่นก็คือความสะดวกสบายในการขับขี่นั่นเองค่ะ ภายในห้องโดยสารไม่โคลงด้วยนะคะ เดี๋ยวแพรจะพาไปดูกันนะคะว่าเหตุผลอะไรทำไมน้องแพรขับขี่แล้วภายในห้องโดยสารไม่โคลง นั่นก็คือตัวแปรของช่วงล่างนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะไปขยายความพร้อมๆกันเลยค่ะ ไฮไลท์ของ Ford Ranger Raptor X นั่นก็คือช่วงล่างที่โดดเด่นของเขานะคะ เป็นทีมงานที่คิดค้นโดยทีม Ford Performance นั่นเองค่ะ ทีม Ford Performance นะคะ เป็นผู้ออกแบบให้กับ Ford Mustang นะคะ แล้วก็ Ford F150 ค่ะ แล้วก็เป็นผู้คิดค้น Ford Ranger Raptor X นะคะ ถูกออกแบบและจัดเรียงมาโดยการคิดคำนวณมาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ช่วงล่างที่โดดเด่นที่อยากจะนำมาฝากกันในวันนี้อย่างแรกเลยนะคะ นั่นก็คือปีกนกนั่นเองค่ะปีกนกขึ้นรูปด้วยการ forged นะคะ การ forged เนี่ยเปรียบเสมือนนะคะ ว่าเป็นการทำที่แบบแข็งแรงมากกว่าเหล็กนั่นเองค่ะทำให้การลุยออฟโรดในสมรรถนะสูง ดีเยี่ยมแล้วก็ support มากๆเลยนะคะ ในส่วนที่2นะคะจะเป็นโช้คค่ะโช้ค Fox Racing ขนาดกระบอกสูบนะคะอยู่ที่ 2.5 นิ้ว กระบอกสูบใหญ่มากๆเลยนะคะ แบบนี้ทำให้การยืดยุบตัวของตัวรถนะคะทำได้ดีเยี่ยมมากๆเลยทำงานคู่กับ Internal Bypass เช่นเดียวกันค่ะ นั่นหมายความว่าเวลาพี่ๆนะคะขับขี่ในถนนแบบไหนนะคะ ระบบ AI จะจับสภาพถนนทันทีเลยค่ะว่าถนนที่เราเจอเป็นถนนแบบไหน และเขาจะปล่อยน้ำมันในกระบอกสูบแบบไหนทำให้โช้คค่ะยืดยุบตัวได้ดีมากๆ และส่งผลทำให้ห้องโดยสารของเรานุ่มนวลและก็ไม่โคลงด้วยนั่นเองค่ะ นั่นหมายความว่าแต่ละท่านจะใช้รถคันนี้นะคะ ขับรถด้วยสภาพถนนแบบไหนทั้งออฟโรดและก็ออนโรดเรียกได้ว่าสะดวกสบาย และก็ไม่ต้องเป็นกังวลในเรื่องของช่วงล่างนั่นเองค่ะ มากไปกว่านั้นนะคะ ด้านล่างเราถูกจัดเรียงได้อย่างสวยงามมากๆเลยนะคะ เสริมความแข็งแรงของตัวรถยนต์ไปมากกว่านั้น พร้อมกับระบบรักษาความปลอดภัยที่มีมาให้ครบคันเลยนะคะ นั่นก็คือระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัตินั่นเองค่ะ เวลาพี่ๆนะคะอาจจะขับรถขึ้นเขาแต่บนเขานะคะ มีรถเสียกลางทางนะคะ เวลาเราขับขึ้นไปนะคะ ระบบนี้ค่ะจะตรวจจับทันทีนะคะ ในรัศมีของหน้ารถนะคะทำงานคู่กับกล้องหน้าของตัวรถนะ ตรวจจับพื้นที่ด้านหน้าทันทีว่าอยู่ในระยะอันตรายหรือเปล่านะคะ ระบบจะช่วยเบรกฉุกเฉินให้ผู้ขับขี่ได้ทันทีเลยค่ะ หากผู้ขับขี่มีภาวะตอบสนองช้าในการขับขี่นะคะ รถจะเตรียมระบบนี้ค่ะเบรกฉุกเฉินให้กับรถทันทีเลยค่ะ นั่นหมายความว่าจะช่วยรักษาความปลอดภัยให้ผู้ขับขี่มากไปกว่าเดิมนั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าตอบโจทย์กับทุกไลฟ์สไตล์มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวแพรจะพาไปชมไฮไลท์ส่วนอื่นๆกันต่อบ้างนะคะ ว่าช่วงล่างที่เป็นด้านหลังมีอะไรบ้างแน่นอนไม่พลาดวันนี้จะพูดหวัดลิงให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ขออนุญาตนะคะพูดถึงบันไดข้างของ Ford Ranger Raptor X นะคะ ไฮไลท์ของเขาไม่สามารถหาได้จากไหนเลยนะคะ ถูกออกแบบมาโดยเฉพาะเลย จะเห็นได้ว่าบันไดข้างมีขนาดใหญ่มากๆเลยนะคะ ถ้าเทียบว่าเท้าเราเหยียบเข้าไปเนี่ยจะเต็มเท้ามากๆ อีกอย่างหนึ่งคือบันไดข้างเป็นบันไดข้างสีดำและพ่นทรายไว้ให้แล้วนะคะ เรียกได้ว่าเวลาพี่ๆเหยียบเข้าไปจะไม่ลื่นนะคะ ป้องกันการลื่นด้วยขออนุญาตนะคะน้องแพรเหยียบอย่างเงี้ยเต็มเท้ามากๆเลยเวลาเดินขึ้นรถนะคะ แบบนี้เลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือช่วยกรองเศษหินดินทรายต่างๆ ก่อนเข้ารถด้วยนั่นเองค่ะ แบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ด้านหลังนะคะ สำหรับด้านหลังนะคะมีไฮไลท์ของเขานั่นก็คือวัดลิงก์นั่นเองค่ะวัดลิงก์ของเรานะคะมีจุดยึดติดทั้งหมด 6 ตำแหน่งเลยนะคะทำให้การขับขี่ออฟโรดในสมรรถนะสูงเป็นไปได้ดีเยี่ยมมากๆเลยนะคะแบบนี้ถูกออกแบบมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะส่งผลให้ภายในห้องโดยสารไม่โคลงนั่นเองค่ะเรียกได้ว่าคิดค้นมาอย่างดีนะคะและนี่คือเหตุผลที่น้องแพรบอกนะคะว่าทำไมผู้หญิงขับแล้ว feel ในการขับขี่ดีมากๆนะคะต่อให้เป็นผู้นั่งโดยสารด้านหน้าหรือด้านหลังห้องโดยสารก็ตามนะคะตัวนี้โคลงน้อยมากๆเลยเรียกได้ว่า smooth มากๆเลยนะคะอีกหนึ่งอย่างของช่วงล่างนั่นก็คือล้อแม็กยางนั่นเองค่ะจัดเต็มมาให้กับยาง BF Goodrich นะคะซีรีส์ยางจะอยู่ที่ 285 ค่ะ 70 R17 นั่นเองค่ะ R17 ก็คือขอบแม็ก เป็นขอบ 17 นะคะเป็นแม็กที่มาจากโรงงานที่เป็น original อยู่แล้วนะคะหน้ายางใหญ่ๆแก้มยางใหญ่ๆแบบนี้ สามารถนะคะมีสมรรถนะในการขับขี่ทั้งลุยออฟโรดแล้วก็ออนโรดด้วยนะคะแบบนี้เลยขับในเมืองก็ขับได้นะคะรถก็ไม่โคลงแบบนี้เลยนะ แบบนี้เลยค่ะเดี๋ยวเราจะไปดู accessory เพิ่มเติมที่น้องแพรตกแต่งให้กับคุณลูกค้านะคะคันนี้มีไฮไลท์อยู่ด้วยค่ะ อีกหนึ่งอุปกรณ์ที่น้องแพรติดตั้งเพิ่มเติมให้กับคุณลูกค้านะคะนั่นก็คือท่อนั่นเองค่ะเรามาชมใกล้ๆกันเลย ท่อเป็นท่อไทเทเนียมนะคะของ JTC นั่นเองค่ะท่อไทเทเนียมนะคะเขาจะเปลี่ยนสีเวลาท่อมีความร้อนมากกว่าเดิมนะคะสีจะเป็นสีรุ้งที่ปลายท่อแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ติดตั้งเพื่อให้รถดูสปอร์ตมากขึ้นนะคะและก็ตำแหน่งที่ติดตั้งนะคะน้องแพรติดตั้งในระหว่างท่อพักไอเสียของท่อนั่นเองค่ะของตัวรถนะคะไม่ได้ติดตั้งตั้งแต่ตัวต้นเลยนะคะตัวนี้ติดตั้งไว้ให้คุณลูกค้าด้วยนะคะแล้วก็มีประกันของตัวท่อ cover มาให้แล้วนะคะตัวนี้ผ่านกฎหมายรับรองแล้วนะคะว่าไม่ได้มีควันดำหรือไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะแล้วก็เสียงของเขาไม่ได้เป็นเสียงที่ให้เสียงดังรบกวนนะคะแต่ว่าเป็นเสียงที่ มีความสุขุมและก็เคร่งขรึมนั่นเองค่ะทำให้รถแล้วก็ดูดีไซน์ของตัวรถเนี่ยดูสปอร์ตไปมากกว่าเดิมค่ะ มาต่อกันที่ด้านท้ายของตัวรถยนต์นะคะน้องแพรขออนุญาตเพิ่มเติมในส่วนของ accessory ที่ตกแต่งให้กับคุณลูกค้าเพิ่มเติมด้วยนะคะสำหรับด้านท้ายนะคะ roll bar เหล็กเดิมของตัว Raptor X มีอยู่แล้วนะคะเป็นขายาวเรียบๆนะคะแต่ตัวนี้ค่ะน้องแพรจัดเปลี่ยนให้ใหม่นะคะเพิ่มดีไซน์สปอร์ตไปมากกว่าเดิมค่ะจัดเปลี่ยนนะคะเป็น roll bar เหล็กของ Hamer นะคะดีไซน์แบบนี้เลยนะคะอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งของกระบะนั่นเองค่ะพร้อมกับไฟดวงที่3ด้วยนะคะที่เชื่อมต่อกับตัวรถยนต์นะคะตัวของ roll bar ด้วยนะคะจะเห็นไฟได้อย่างชัดเจนเลยค่ะอีกหนึ่งไฮไลท์นะคะขออนุญาตบอกตรงนี้เลยนะคะว่าน้องแพรค่ะติดฝาท้ายไฟฟ้า roller shutter เพิ่มเติมของ Hamer ให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ทั้งชิ้นแบบนี้เลยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นงานแล้วก็ material ดีมากๆนะคะ ดูเท่หรูหราแล้วก็สปอร์ตมากๆเลยนะคะ เป็นเนื้อสีดำด้านแบบนี้เลยนะคะ อุปกรณ์ที่ตกแต่งเพิ่มเติมตัวไฟฟ้า roller shutter นี้นะคะ เขาจะมีรีโมทสั่งการมาให้เราใช้งานด้วยนั่นเองค่ะ สามารถเปิดฝาท้าย power roller shutter ได้จากรีโมทเลยนะคะ จะมีปุ่มเปิดและปุ่มปิดและปุ่มไฟนะคะ เดี๋ยวน้องแพรกดเปิดให้นะคะ เวลาวิธีเปิดกดไปที่ลูกศรเปิดแบบนี้เลยค่ะ จะเห็นได้ว่าฝาท้าย roller shutter ของเราเปิดได้อย่าง smooth มากๆเลยนะคะ ไปถึงสุดตรงจุดงานติดตั้งเลยค่ะ พื้นที่บริเวณงานติดตั้งจากกระบะ liner นะคะ อยู่ประมาณ 20-25 เซนติเมตรนะคะ จะกินมาในส่วนของกระบะเราเล็กน้อยนะคะ แบบนี้เลย แต่ว่าเป็นงานที่ดีมากๆเลย และด้านท้ายนะคะ support ในเวลากลางคืนด้วยเช่นเดียวกันนะคะ น้องแพรกดไฟมีไฟอยู่ด้านท้ายด้วยเวลาพี่ๆเก็บสัมภาระนะคะ อยากจะหาของในเวลากลางคืน ก็สามารถเปิดไฟได้เลย และไฟสามารถปรับได้2 step นะคะ เพิ่มแสงไฟเมื่อกี้ไฟสุด และนี้ก็คือหรี่ไฟลงมาแบบ3 step อย่างนี้เลยนะคะ อย่างนี้เลย และอันนี้ก็คือปุ่มปิดไฟนั่นเองค่ะ ใช้งานได้สะดวกสบายมากๆ สั่งการจากรีโมทชิ้นนี้ได้เลยนะคะ ระดับการปิดฝาท้ายได้เช่นเดียวกันน้องแพรสั่งปิดนะคะ แบบนี้ กดไปที่ปุ่มปิดนะคะ หากอยากจะเปิดเพียงครึ่งเดียวหรือเปิดแค่นี้พอก็กดเหมือนเดิมค่ะ ซ้ำระบบก็จะ pause ของฝา roller shutter แบบนี้นะคะ อย่างนี้เลยสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ อย่างเงี้ยป้องกันน้ำได้ด้วยนะคะ จะเห็นได้ว่ายางเก็บยาแนวดีมากๆ หรือบางครั้งเราต้องเปิดใช้อุปกรณ์จากฝาท้าย แต่ว่าฝนตกพอดี เลยไม่จำเป็นต้องเปิดเต็มระบบนะคะ ก็สามารถเปิดได้เพียงครึ่งหนึ่งแบบนี้ได้เลยนะคะ งานติดตั้งดีมากๆนะคะ ตัวนี้น้องแพรมีรับประกันไว้ให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ พร้อมกันนี้น้องแพรขยายความจากตัวกันน้ำนะ เรามียางยิงทุกมุมของตัววัสดุให้เลยนะคะ แนบเรียบไปกับกระบะฝาท้ายของเราเลยค่ะ แบบนี้เลย นะคะอ่ะเดี๋ยวน้องแพรปิดฝาท้ายนะคะ นี่เลยสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ แล้วก็กระบะด้านท้ายของเราก็เป็น Easy Lift แล้วนะคะ แบบนี้ ตัวนี้นะคะ ยกได้มือเดียวตัวนี้มาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ น้องแพรไม่ได้ติดตั้งอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมให้นะคะ เป็นฝาท้ายแบบ Easy Lift ของเจ้า Raptor X นะคะ เวลาเราปิดไปก็จะแน่นหนาแบบนี้เลยค่ะ อีกหนึ่งวิธีปิดฝาท้ายของตัว Raptor X นะคะ ได้จากลูกกุญแจของเรานั่นเองค่ะ แบบนี้วิธีปิดเป็นแบบแมนนวลนะคะ เราจะมีช่องล็อกฝาท้ายกระบะของเรานะคะ กดจากปุ่มนี้จากลูกกุญแจของเรานะคะ จะมีซ่อนไอเทมเป็นลูกกุญแจแบบนี้ ลูกกุญแจแบบนี้สามารถไขได้ทั้งประตูคนขับด้วยนะคะ เวลาลูกกุญแจของเราแบตหมด ไขได้ประตูฝั่งคนขับด้วย และสามารถล็อกกระบะท้ายของเราได้ด้วยนะคะ แบบนี้เลย เห็นไหมคะล็อกได้อย่างแน่นหนาเลยแล้วก็คลายล็อกก็ได้นะคะเช่นเดียวกันก็คือไขเหมือนกัน ตัวนี้นะคะ ไขเหมือนกันเลยแบบนี้เลยเห็นไหมเปิดง่ายมากๆแล้วก็ล็อกได้อย่างสะดวกสบายเก็บสัมภาระได้อย่างดีเลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะนี่ก็เป็นพื้นฐานในการใช้งานนะคะที่น้องแพนนำมาฝากกันและยังมีอุปกรณ์ที่ตกแต่งให้กับคุณลูกค้าเพิ่มเติมนะคะเพิ่มความสปอร์ตแล้วก็ดูดีของตัวรถไปมากกว่าเดิมจัดเปลี่ยนโฉมไฟให้ใหม่ด้วยนะคะเป็นไฟท้าย LED แบบใหม่เลยค่ะจะเห็นได้ว่าเป็นไฟท้ายแบบเต็มช่องเป็น LED แบบนี้เลยนะคะและยังมีซ่อนไฟด้านในอีก 6 ตำแหน่งด้วยนะคะเวลาพี่ๆเหยียบเบรกหรือว่าเปิดไฟฉุกเฉินตัวนี้ไฟจะเห็นเต็มระบบเลยนะคะเรียกได้ว่าชัดเจนมากๆเลยนะคะเพิ่มความสปอร์ตของตัวรถไปอีกนั่นก็คือว่าเราเป็นโคมดำที่เป็น smoke clear แบบนี้ด้วยนะ ทำให้รถดูสปอร์ตมากๆเลยนะคะ อีกหนึ่งจุดเด่นที่ติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมให้นะคะนั่นก็คือกันชนท้ายเหล็กของ Hummer นั่นเองค่ะเพื่อเสริมความแข็งแรงและการใช้งานของตัวรถไปมากกว่าเดิมนะคะเป็นกันชนท้ายเหล็กรุ่น King Series นะคะชิ้นใหญ่พิเศษสำหรับติดตั้ง Raptor X โดยเฉพาะหรือชุดแต่ง Wide Body นะคะ จะเห็นได้ว่าเป็นชิ้นงานที่ใหญ่มากๆแล้วก็มีไฟ LED ด้านท้ายที่เป็นไฟเบรกด้วยเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะคะเวลาเราเหยียบเบรกเข้าเกียร์ถอยหลังต่างๆรถคันด้านหลังจะได้เห็นตำแหน่งของเราด้วยนะคะ ตำแหน่งของรถของเราแล้วก็ตัวนี้ค่ะมีติดตั้งเพิ่มเติมนะคะเป็นห่วงบอล standby ไว้ลากจูงได้นะคะ นี่เวลาพี่ๆเดินทางหรือว่าลากสัมภาระของต่างๆนะคะจะลากรถยนต์ลากมอเตอร์ไซค์ลากเจ็ตสกีสามารถทำได้เลยนะคะ สำหรับ Ford Ranger Raptor X สามารถลากจูงหรือว่าลากของเนี่ยได้ถึงเป็นตันๆเลยนะคะน้องแพรว ขึ้นคลิปให้เลยคันนี้ลากรถได้จริงนะคะรถขนาดใหญ่ก็สามารถลากรถให้พ้นจากอุปสรรครถติดหล่มได้อย่างสบายมากๆเลยนะคะเรียกได้ว่าขุมพลังของเขานอกจากการขับขี่ในสมรรถนะออฟโรดสูงแล้วเนี่ยยังเป็นการสมรรถนะที่ลากจูงของได้ด้วยนะคะเรียกได้ว่าเต็มประสิทธิภาพกันเลยทีเดียวค่ะและยังหนีไม่พ้นมีโหมดในการขับขี่นะคะมาถึง6โหมดกันเลยทีเดียวค่ะเดี๋ยวน้องแพรจะพาไปดูกันนะคะว่า6โหมดของเขามีโหมดอะไรบ้างค่ะ สำหรับโหมดในการขับขี่ของเขานะคะมีกันด้วยกัน6โหมดกันเลยทีเดียวค่ะน้องแพรวขับขี่ปกตินะคะอาจจะขับในเมืองธรรมดานะคะก็จะเป็นโหมด normal นั่นเองค่ะโหมดที่2จะเป็นโหมดสปอร์ตนะคะโหมดที่3จะเป็นโหมด rock หรือว่าหินนั่นเองค่ะโหมดที่4จะเป็นโหมด snow นะคะเป็นพื้นหิมะหรือว่าเป็นพื้นเปียกนั่นเองค่ะ5นะคะจะเป็น sand และโหมดไฮไลท์ของเขานั่นก็คือโหมด Baja นั่นเองนะคะ บาฮ่าโหมดคือชื่อบาฮ่าเป็นชื่อของทะเลทรายในเม็กซิโกค่ะ เรียกได้ว่าเป็นทะเลทรายที่สวยที่สุดในโลกค่ะ ฟอร์ดเลยนำชื่อนี้นะคะ มาเป็นชื่อในสมรรถนะในการขับขี่ลุยออฟโรดขั้นสูงสุดนั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าใช้ความเร็วสูงในโหมดนี้แล้วก็ลุยออฟโรดได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ หากพี่ๆท่านไหนขับปกตินะคะ ก็ไม่จำเป็นต้องปรับโหมดก็ได้นะคะ หรือบางท่านอยากขับขี่หรือเจอพื้นที่ตรงไหนนะคะ ปรับโหมดแบบนั้นได้เลยค่ะ รถคันนี้จะสามารถทำงานและตอบสนองกับพื้นถนนได้อย่างลงตัวมากๆเลยค่ะ และนี่คือไฮไลท์ที่น้องแพนนำมาฝากกันในวันนี้นะคะ กับ Ford Ranger Raptor X คันนี้กระบะที่ดีที่สุดของกระบะทั้งหมด ไม่มีคู่แข่งทางการตลาด และเป็นกระบะที่สามารถลุยออฟโรดในสมรรถนะสูงที่สุด คันนี้เลยค่ะ Ford Ranger Raptor X ค่ะ น้องแพรเข้าเกียร์ถอยหลังนะคะ จะเห็นได้ว่าตำแหน่งจะมีทั้งเขียวเหลืองแดง เป็นระยะที่จอดรถแบบปลอดภัยนะคะ ระบบจะเตือนให้เราเรียบร้อยแล้ว นี่เห็นไหมคะว่ามีเส้นปะสีดำอยู่นะคะ แบบนี้เลย เป็นองศาของตัวพวงมาลัยและก็ล้อรถทำงานร่วมกันนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ เวลาน้องแพรวเลี้ยวว่าไปทางไหนนะคะ เส้นปะจะเลี้ยวตามน้องแพรวเลย นั่นหมายความว่าพี่ๆจะสังเกตง่ายๆเลยค่ะว่าล้อของเราหรือพวงมาลัยของเรานะคะ ตรงหรือยังนั่นเองค่ะ เวลาจอดถอยหลังหรือว่าเข้าซองก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ สะดวกสบายมากๆเลย เนี่ยเวลาน้องแพรจะจอดว่าน้องแพรจะจอดตรงหรือจอดขวางนะเห็นไหม พวงมาลัยก็จะมีเส้นปะบอกเลย ว่าองศาของพวงมาลัยเรายังไม่ตรง เท่ากับนี่อะตรงแล้วน้องแพรจอดตรงเรียบร้อยแล้ว แสดงว่าอันนี้คือน้องแพรสามารถจอดได้เลยนะคะ แล้วก็รถเราอยู่ในนะคะ เส้นที่จอดตรงปกติแบบนี้เลยนะคะ เรียกได้ว่าสะดวกสบายมากๆ เวลาพี่ๆท่านไหนขับขี่ก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ